ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หก กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะสูตรคำนวณของอาจารย์สมุทรสาครนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ ตัวจับคู่ให้หกห้านะคะ แต่ว่าหกห้าไม่มาคู่กันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลยพลาดไปนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาสามตัวออกหก ศูนย์ ห้านะคะ ทีนี้อาจารย์สมุทรก็จับคู่ให้มีหกห้านะคะ ก็น่าเสียดายจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะที่เลขของอาจารย์ไม่มีศูนย์นะคะก็เลยพลาดไปสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเลขวิ่งของอาจารย์ยังไม่เคยหลุดนะคะเลขวิ่งก็จะเข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชมแม่นมากสำหรับสายวิ่งนะคะ แต่ว่าจับคู่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างไม่ว่ากันนะคะวันนี้ก็พร้อมที่จะตามต่อนะคะแล้วก็นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ว่างไหมคะอาจารย์ตอนนี้
ว่างครับว่างครับ
ค่ะค่ะดีเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าแอดก็จะมาตามต่อ สูตรของอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่เลขวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ครับเข้าใจเรียกชื่อ
โอ้ยเลขวิ่งยังไม่เคยหลุดเลยเนาะอาจารย์
ใช่
ค่ะแต่ว่าตัวจับคู่ให้หกกับห้าเนาะแต่ว่ามันไม่มาคู่กันเนาะ
ใช่เสียดายถ้ามาศูนย์เออถ้ามาสองนะโอ้โห
โอ้ใช่ค่ะน่าเสียดายขาดไปแต้มเดียวเองเนาะอาจารย์ให้หกห้าสองเนาะ
เสียดาย ใช่
ค่ะเพราะว่า หกก็อยู่หลักร้อยห้าก็อยู่หลักหน่วยเนาะ
ใช่
มันไม่มาคู่กันหกห้าเนาะอาจารย์ก็เลยพลาดเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เพราะว่าเลขเลขสูตรเอ้ยเลขวิ่งของอาจารย์ก็เดินดีเข้าทุกงวดแล้วค่ะอาจารย์
แต่ว่า ใช่ใช่วิ่งเข้าเข้าบนเข้าล่างถ้าถ้าเป็นสายวิ่งก็ได้นี่เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าอาจารย์ให้วิ่งบนล่างหกกับสองเนาะ
ใช่
ค่ะก็เข้าหก ค่ะอาจารย์ ค่ะงวดนี้ก็ตามต่อเหมือนเดิมค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ แอดพร้อมแล้วค่ะ
ก็มีก็ วิ่งเก้ากับห้า
งวดนี้วิ่งบนล่างเนาะเดี๋ยวแอดจดแป๊บหนึ่งกันค่ะ
ครับ
วิ่ง บนล่าง เก้ากับห้านะคะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ จับคู่ค่ะ
จับคู่สามตัวก็มี ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้านะคะ
ครับ
ห้าสี่เก้า ค่ะ ตัด
แล้วก็ตัดเล่นก็มีสี่เก้า
สี่เก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แล้วก็ห้าสี่
ห้าสี่เนาะ
ครับ
ค่ะตัดเล่นก็สามชุดนะคะอาจารย์
ครับ
โอ้ยสาธุขอให้เข้าขอให้ปังเนาะอาจารย์เพราะว่าตัวจับคู่ก็หลุด สองงวดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่างวดก่อนๆโน้นก็เดินดีเข้ามาสามสี่งวดติดเนาะตัวที่จับคู่เนาะ
มันมา มันออกย้อนหลัง <laughs> หกหนึ่งออก
โอ้ใช่
ออกคำงวด
ค่ะค่ะอาจารย์เนาะน่าเสียดายจริงๆเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อตามหลังเนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะค่ะอาจารย์ พอเน้นตัวไหนเนาะอาจารย์ถ้าไอตัวที่เน้นนะ
เน้น สี่เก้ากับห้าเก้าครับ
เน้นสี่เก้ากับห้าเก้าเนาะ
ครับ
ห้าสี่คือตัวรองเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขวิ่งเน้นตัวไหนคะระหว่างเก้ากับห้าคะ
วิ่งเน้นเก้า
เน้นเก้าเนาะโอ้ย
ครับ
ค่ะ ค่ะก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรของอาจารย์สมุทรสาครนะคะวันนี้ก็ปล่อยให้แล้วนะคะห้าสี่เก้านะคะ ตัดเล่นมีสี่เก้า เก้าสี่ ห้าเก้า เก้าห้าแล้วก็ห้าสี่ สี่ห้านะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะก็งวดนี้มั่นใจในสูตรอีกไหมคะอาจารย์
ครับมั่นใจเหมือนเดิมครับ
ค่ะ โอ้เนาะอาจารย์เมื่อไรจะแตกสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
โอ้ยน่าเสียดายงวดที่ผ่านมาเกือบจะแตกสามตัวถ้าไม่มีสองเนาะ <laughs>
เพราะว่า ตัวเลขตัวนี้ต้องไปหาซื้อไว้หน่อยนะเพราะว่ามันมันเสียอ่านมันอ่านทุกงวด
ใช่ถ้าใกล้วันก็อั้นหมดนั่นแหละอาจารย์
ใช่
อืมค่ะค่ะ แต่ว่าไอ้งวดที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ได้ฝันเนาะ
ไม่ไม่ได้ฟันเลย
ค่ะไม่ได้ลงเลขฝันเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ฝันค่ะ
ใช่
ค่ะงวดนี้ถ้าฝันดีก็มาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะอาจารย์
ครับผมถ้าฟันดีเร็วไลน์ก็บอกนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์ ค่ะก็ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี เหมือนเช่นเคยค่ะอาจารย์
ครับขอให้ เอฟ ซี ของช่องแซ่พันก็ ช่องละออ channel โชคโชคมามาที่ต้องต้องนะครับผม ให้มีเงินมีทองไหลมาที่มานะครับ
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับชมนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้แตกสามตัวสองตัวนะคะ
ครับผม
จะจะได้เรื่อยๆยกช่องไปด้วยกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ อาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเด็กๆอ่ะแม่เรียกกินนมแล้วเด็กๆโอ
Ừ, ขึ้น
้ยน่ารักจังเลย
ra rồi ra rồi làm rồi
อาจุมิจุมิ
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอ้มาเร็วมาเร็วกินนมเร็ว
เอ้ยอึดอึด
มาเร็วมาเร็วมาเร็
làm rồi vậy nó làm rồi
ว ลูกหมูกี่วันเนาะยี่สิบหกวันนี้ ที่ห้า เก้าวัน ลูกหมูเพิ่งได้เก้าวัน
อึดอึดขึ้นมาเร็ว
โอ้กินนมกินนมเร็วกินนมเร็วเด็กๆกินนมเร
ขึ้นมาเร็ว เออ็เออจะเบียร์อะไรจะเบียร์อะไร
ว มาเร็วมาเร็วมาเร
จะเบียร์อะไร
็ว
จะเบียร์อะไร
เด็กๆกินนมเร็ว
เรารวยมาตัว อืมเรามาตัวเราด้วยเอาเอา
มาเร็ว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 กินนมแม่เร็ว
เอาเอาละ เอส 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 เรียกซาหอยมันตัวอ่อนแม่บ่อ่อนแม่เลย อืมข้างเดียว อ่อนแล้วไปอ่อนแล้ว
อืมอืมอืมมากินเร็วมากินเร็วน่ะน่ะน่ะ
ก็หาอะไรกันเนี่ยแสดงนี่
มากินนมเร็วอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อาบ้าสิเจ้าแม่แม่แม่
เด็กๆกินนมเร็วกินนมเร็วอาจุมิจุมิ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย ลูกหมูน่ารักน่ารัก
อืม